สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพอกับช่องสหวางใจ..ชาแนลอีกแล้วเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศสว่างก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหวางใจอีกคือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง พบพอกับสว่างตอนนี้เนาะก็อยู่เฮือนชาวจันทร์ที่ว่าเพิ่น เป็นแม่ใหม่ไว้ซ่านเห็นแต่ในคลิปของหมู่เพื่อนเนาะ สว่างก็มาหาชาวจันทร์เป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ จะได้โอเคเพื่อพี่น้องสว่างสีผ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปหาชาวจันทร์กันเลยเนาะ ขออนุญาตปรับเป็นกล้องหลังเนาะเพื่อนพี่น้อง เนาะก็อย่าเปื้อนแน่เนาะก็ ฝุ่นก็หากะสิขาดมื้อนี้เนาะเมื่อวานเมื่อซื้อหนึ่งยังตกอยู่ โอ้เรามีคนอยู่อยู่บ่เฮือนเรานี่เนาะไปหาเงินหาคำบ่หรือว่าไหนเนาะ น้ำยังอ่างอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ขอขึ้นเรือนหน่อยเด้อ สบายดี
โดยสบายดี
เจ้าหรือบ่ชื่อสาวจันทร์
แม่
โอ้อายุได้จักปีแล้วเนาะ
โอ้สบายดีหลายได้โดยสบายดี สี่สิบห้าแล้ว
โอ้สี่สิบห้า เราไปทางไหนบ่มื้อนี้
ไม่ได้ไปทางเหลืองมัน
อืม อ่านมาให้แขก <laughs> ก็เคยเห็นแต่ในคลิปเนาะสลายเนาะ
แม่น
เราก็มาหาตัวจริงเพิ่นในมื้อนี้เนาะ อู้เติเนาะทหารเพิ่นก็โตใหญ่ใหญ่
เฮ้ยลูก
ทางเอื้อยจันเนี่ยอายุจักปีแล้ว
สี่สิบห้าแล้วได้
โอ้ก็ยังบ่เฒ่าเนาะก็พอดีกำลังงาม
เท่าแล้วสี่สิบห้าแล้ว
ปกตินี่เอื้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสเอื้อย
ไม่ได้เป็นเวทางเลยได้
อืมอยู่เฮือนนี่ซื่อ
อยู่เหอะ
ว่าไปหาขายผักขายมี
บ่ไม่ได้ไม่ได้ปลูกผักไม่ได้ปลูกหญ้าไม่ได้ปลูกพืช้
โอ
มีแต่ไปเลี้ยงโง่คันนั่นกะ
อืม
อันนี้ลูกมาเอาลูกไปเลี้ยงเอง
โอ้ทางเอื้อยมีงัวเนาะ
แม่น
ก็อยู่หน้าตัวเองไปเลยเนาะ
บูเด้อบูเด้ออย่าดื้อได้ลูก
โอ้ยย่านได้ย่านทหารเพิ่นได้
บ่บ่เป็นหยัง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เอื้อย
บ่ไอ้อันเออเฮ็ดเฮ็ด
อ๋อ
ลูกสาวอยู่น่ะ
อืมทางอื่นมีลูกจักคนเนาะ
มีลูกสามคน
โอ้มีลูกสามคนมีผู้ชายจักคน
สายหนึ่งหญิงสอง
อืม
คือทางลูกก็คงสิใหญ่เบิดแล้วเนาะ
ใหญ่มาเลยได้ ลูกสาวกกก็สาวเจ็ดปี
โอ้ลูกสาวกกสิบเจ็ดปี
แม่
แต่งงานได้บ่
ยัง ยัง
อืม
ยังไม่ได้เพิ่นแต่งงานโสดเบิดสี่
โอ
โอ้
เลย
้โสดเบิดสี่
แม่น
อยู่เพื่อนนำกันสี่คนโสดเบิดเนาะ
แม่น
คือทางเอื้อยนี่เป็นแม่ฮ้างหรือว่าแม่หม้าย
ไม่ไม่
อ๋อแม่หม้าย
อืมเพิ่นเสียไปได้จักปีแล้วเนาะ
เสียไปสองพันห้าปีสองพันห้าแม่นสามปีหรือเป็นสิบแปดปี นี่แหละ
ได้สิบแปดปี
สิบแปดหรือสาวนี่แหละเพราะว่าลูกสาวหล้าอายุสองปีกับห้าเดือนเพิ่นเสีย
เพิ่น
อ๋อ
อันนี้ลูกสาวหล้าได้สามปีแล้ว
เพิ่งเสียสองพันห้า
อ๋อ
สามปีนี่
ก็หลายปีเติบเนาะสลายเนาะ
หลายปีแล้ว
แม่น
โอ้ตั้งแต่เพิ่น เสียแล้วก็ทั้งเอื้อยยังบ่ได้เคยแต่งงานใหม่จักเทื่อบ่
บ่
อืม
อยู่กับลูกแล้วลูกยังน้อย
อืมเลี้ยงลูกคนเดียวก็ลำบากเลยเนาะ
แม่น อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนลูกใหญ่ลูกใหญ่คุมื้อนี่ก็
อืม
ยังห้าวอยู่
อืม
ก็คือทั้งลูกนี่เรียนจบเบิดแล้วบ่ลูก
ลูกสาวกกนี่จบมสาม
อืม
ลูกสาวหล้าจบมเจ็ด
อ๋อผู้สาวหลานนี่จบมเจ็ดเนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้าลูกนี่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบ่ลูก
ลูกสาวหล้าก็เอ็ดโรงงานนิคอนคุมื้อนี่
อืม
ลูกสาวกกก็ไปหาเงินอยู่ไทยเพิ่นมาเมื่อวานนี่บัตรเพิ่นหมด
อ๋อเพิ่นมาแต่ไทยบ่ลูกสาว
แม่น บัตรเพิ่นหมดแล้วก็เพิ่นมา
อืม
เฮ็ดบัตรมื้อแล้วสิไปมื้อแล้วเกี่ยวข้าวพุ่นแหละมาเกี่ยวข้าวซอยแม่ก่อน
โอ้เวลายามนาเพิ่นก็มาช่วยแม่
แม่นดำนาแล้วแล้วเพิ่นก็ไป
โอ้เวลามีเวียกหนักก็อยู่ช่วยแม่เนาะ
จบเนาะลูกสาวเอื้อยเนาะถึงยามเวียกกลับมา
แม่น
ได้ข่าวปีได้จักสอบเอื้อย
ก็ไม่หลายนะปีหนึ่งสี่ห้าสิบ
อืม
พอได้กุ้มกิน
อืมโอ้ก็หลายอยู่ได้สี่ห้าสิบเลย
พอได้กุ้มกิน
อืม
ก็กุ้มอยู่เนาะเพราะว่าลูกสาวก็เฮ็ดนาแล้วก็ไปเนาะ
แม่นลูกสาวลูกชายเฮ็ดนาแล้วแล้วไป
โอ้ลูกชายก็เวลาเพิ่นบ่มีเวียกกับ แล้วไร่แล้วนาแล้วก็ไปบ่
แม่น
ก็คือมีแต่ให้แม่เฝ้าเรือนกับเฝ้าข้าวเนาะ
แม่น
อืมจบแล้วลูกเพิ่นแต่ละคน
อยู่กับลูกสาวหล้า คันแล้วเข้า
อืม
สองคนน่ะไปเบิด
อืม ลูกสาวหลาเพิ่นก็ไปได้ไปหาเหตุการณ์เหตุงานแล้วเนาะก็อยู่ในแถวใกล้บ้านนี่แหละเนาะ
ดื้อแล้ว แม่น กลางเว็นนี่อยู่ผู้เดียวแล้วคันสุมเอ้ยสุมอ้ายไปแล้วเกี่ยวข้าวกลางเว็นนี่อืยู่ผู้เดียวกลางคืนแหละลูกสาวหล้ามากินข้าวแล้วก็นอน
อ ม
อืม
อืม เพิ่นบ่ได้คือจะไปทำงานอยู่ฝั่งไทยบ่เนาะลูกสาวหลาเจ้า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปไม่ได้เพิ่นเมารถ
โอ
โอ
เพิ่น้ขี่รถไม่ได้ลูกสาวหล้าขี่รถไกลบ่ได้
้ ยากนำเมารถเนาะ
แม่น
แต่ว่าคือทางเอื้อยนี่ก็บ่คิดอยากไปเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะเพราะว่าเราก็อันนั้นเนาะ หรือว่าคิดอยากไปอยู่บ่เอื้อยหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็
ไม่ได้จะไปทางไหนแล้วมันปะเหิน
โอ
ไม่ได้
้เป็น
แม่น
ผู้อยู่
ห่วงเรือนชานเนาะ
แม่น
ถ้าเฮือนหลังนั้นเป็นเฮือนเพิ่นจะเอื้อยอันที่ว่าน้องได้มา
แต่กี้ก็เหินเอ้ยและเหินเก่าตอนนั้นน่ะตั้งแต่พ่อเพิ่นหยังพู้นเหิน
โอ้เฮือนเอื้อยเองเนาะ อืมคือเฮือนหลังนี้สร้างกันพอคนเสียแล้วบ่
พ่อเพิ่นเสียแล้วอันนี้สร้างกับ้ลูกอันนี้
โอ
โอ้เพื่อนนี้เจ้าหาสากกับลูก
แม่น
โอ้
แต่กี้ก็อยู่เหินหลังน้อยไปแล้ว
อืมเฉพาะจังว่าคือบ่เป็นคนอยู่ซั่นเนาะ
อยากได้ดังใหญ่ทุกเจือเนาะ
แม่น
สร้างได้จักปีแล้วเอื้อยเฮือนหลังนี้
อากาศสี่ห้าปีบ่
อืม อืม
สร้างได้หลายปีแต่ว่ายังขาดแต่ทาสีเลย
คาทาซีกับผูกกะโหล
โอ้กะโหลกะย่างเนาะ
ปิดเพดาน แม่น
อืมแต่ว่าห้องน้ำนี่ในโตบ่เอ่ย
ห้องน้ำเนาะ
โอ้ทาเข้าห้องน้ำก็เปื้อนเนาะคันว่าห้องใน
โอ้ทางพุ่นห้องน้ำเพิ่น
โอ้ยเดี๋ยวนี้ยังคายแน่หน่อยหนึ่ง
ใน คันว่าห้องน้ำอยู่ในโตเรือนมันก็คักเนาะ
แม่น
ถ้าฝนตกก็แข่งออกไปแต่ก็ มันก็สิบ่ตกทุกมื้อหรอกเนาะฝนก็
อืม โอ้เพื่อสิได้ส่ำนี้ก็พอแห้งลงลุกคลุกคลาน
อืม ก็คือว่าช่วงก่อนๆนี้มียูทูบเบอร์มาถ่ายเอื้อยบ่
มีอยู่
อ๋อ แล้วเป็นจั่งใดเอื้อยมีคนคุยแล้วบ่ตอนนี้
ก็มีอยู่หักก็แบบนั้นแหละ
อืมยังแบบว่าบ่มีสเปกเนาะยังคุยไปเรื่อยๆบ่
แม่น แม่น
ยังบ่มีจุดหมายเนาะ
ยังบ่มีจุดหมาย
เป็นนมทางไหนเนาะเอื้อย
ลาวก็มีไทยก็มีหาก้แต่คุยไปเรื่อยๆ
โอ
อืม แต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบว่าบ่คิดว่าสิมา จริงจังปานใดแบบมามีแต่คุยแบบลมไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ส่วนหลายอายุจักปีอันโทรมาลมกับเอื้อยนี่
อายุก็ห้าสิบกว่าปี
โอ้
คันอายุน้อยเอ้ยก็บอกเพิ่นว่าอายุเพิ่นว่าอายุสามสิบห้าปีเอ้อเท่านั้นแหละลูกเอ้ยว่าบ่โทรมาก็ย่าดอก
โอ้โห
เอื้อยบ่มักผู้บ่าวสักหน่อยบ่
บ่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 
คันว่าอายุน้อยรุ่นสามสิบ้ห้าเอื้อยบอกเพิ่นว่าบ่โทรมาหาแม่ลูก
โอ
บ่โทรมา
เลยติ
เออเอิ้นลูกเนาะ
ก็ย่าลูกเอ้ยว่าส่ำลูกแล้วแม่ก็
โอ้ เอิ้นลูกเลยเนาะคันอายุ
อืม
แม่น
ส่ำนั้นน่ะ
แม่ก็บ่กล้าสิลมแม่ก็อายุปูนนี้แล้วเนาะ
โอ้ สงสัยเพิ่นเห็นเอื้อยงามส่ำเฒ่าเลยนี่
แม่ก็บ่กล้าลมแม่ก็บ่กล้าเว้า
โอ้คันอายุรุ่นเอิ้นลูกรถเนาะ
แม่น อายุยี่สิบห้าปีก็มี
โอ้
ลูกสาวแม่ก็ยังแก่กว่านี้แล้วว่ะ
อื
ถ้าสิมาเป็นลูกเขยจักได้เนาะถ้าสิมาเป็น
ม
ถ้าสิมาเป็นพ่อบัดมันบ่คือเลยเนาะ
หรือรุ่นสาวหาบ่ซั่นสาวหาก็มี
เก้าห้าสามสิบห้า โอ้สงสัยเพิ่นเห็น
สามสิบห้าก็มีเนาะ
ถ่ายออกคลิปแบบงามแบบปล่อยสาวส่ำน้อยรถผู้บ่าวก็คิดว่าอายุยี่สิบปลายปีเนาะทักมาแซวๆ
โอ้ แม่นถ้าเพิ่นเป็นผู้ชายสักหน่อยยังสิกว่านี้
แต่ว่าในใจเอื้อยนี่เอื้อยอยากได้อายุประมาณเท่าใดเอื้อย
ในใจก็ อายุห้าสิบห้าสิบขึ้นไป
อ๋อเพราะว่าเราก็สี่สิบห้าแล้วเนาะ
แม่น
อืมสี่สิบห้าห้าสิบหกสิบเนาะ
แม่น
ก็
เอาไปอยู่บ่หกสิบเอื้อย
ได้
หกสิบก็สิบ่เฒ่าปานใดหรอกเนาะ
อื ม
สิบ่เฒ่าว่าได้เพิ่นเพิ่นไม่ได้ถูกเวทถูกการคือ
เพราะว่าขนาดเอื้อยสี่สิบห้า
อืม
เฮาเด้
แม่ เอื้อยเพิ่นสี่สิบห้าก็ยังบ่เฒ่า อืม
แต่ว่าว่าเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำเอื้อยได้อยู่บ่สิเนาะ
แต่ว่าในใจของเอื้อยนี่สเปคนี่เอื้อยแบบว่าเป็นคนแบบเฮ็ดได้เฮ็ดการบ่หรือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้
หกสิบเนาะ
สเปกของเอื้อยนี่ก็ บ่มักคนเจ้าชู้มักแบบ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เที่ยวนำไร่นำนา
อืม
นำฮั้วนำสวน
อืม
นำคอกนำโค
อืม
เออบ่มักคนเจ้าชู้บ่มักลิ้นบ่มักเที่ยว บ่มักกินเหล้ากินยา
อืม ถ้าว่าเป็นคนแบบว่าค้าขายหรือว่าหาเงินแนวอื่นนี่เอื้อยก็มักอยู่บ่สมมุติว่าเพิ่นมักเอื้อย
ค้าขายก็มักอยู่ เอื้อยก็มักค้าขายคือกัน
อืม
มักไปอยู่ค้าขาย
แต่ว่าบ่มักคือคนเจ้าชู้แบบว่าคนเจ้าชู้มักดิ้นมักกินโพดเนาะ
แม่น แม่นบ่มักหั้นนะเออ
อืม แต่ว่า
เอื้อยก็คนบ่มักลิ้นบ่มักเที่ยวคือกันเอื้อยก็บ่ได้ไปทางใด อยู่แต่ในเรือน
โอ
อ๋อแม่เนาะสมมุติว่าเอื้อยเพิ่นมักดิ้นมักเที่ยวป่านนี้เพิ่นพกมีผัวแล้วเนาะ
้
แม่นแม่น
ก็คือที่เอื้อยเพิ่นโสดคือคนแบบว่ามักเก็บตัวอยู่แต่ในเรือนแม่นบ่เอื้อย
แม่น
อ๋อแต่ว่าเวลามีแบบมีงานบุญงานดองเฮือนใกล้นี่คือเฮาไปเนาะ
แม่นไป แบบไปบุญไปศีลไปบ้านบ้านอื่นก็ไปถ้าไปกับยาคูยาสาแล้วไปไปกับหมู่หลายๆคนแล้วไป
อ๋อ
มิเคยว่าบุญใหญ่อยู่หั้นอยู่นี่ไปลิ้นไปเที่ยว กับหมู่กับคู่ไปกินเหล้ากินหยัง เอื้อยมีเคยไป
บ่เคยเนาะเอ้ย
โอ
บ่
อืม้
คันไปกับยาสุยาคูแล้วแม่นได้ไปบุญไกลก็ได้ไป
แบบว่าไปหลายคนน่ะเนาะ
อืม
แม่น
เอื้อยเพิ่นก็มักทับหมะทับหมูเนาะ
แม่นมักเข้าวัด
เวลาไปลิ้นไปโฮเซลกินเหล้ากินเบียร์เพิ่นบ่บัดบ่ไปเนาะ
บ่บ่บ่
จุบนั่นจุบนี่บ่เอาเนาะแบบนั้น
เข้าวัดพังธรรมเพิ่นบัดไปเนาะอืม
เข้าวัดพังธรรมเลยไป
อ๋อ เพราะว่า คาดว่า ในสเปคเอื้อยนี่ถ้าว่าเป็นผู้บ่าวลาวหรือว่าผู้บ่าวไทยหรือว่าอยู่ไสก็ได้
ไทยก็ได้ลาวก็ได้
ขอแต่เพิ่นรับในสิ่งเราได้เนาะ
แม่น
อืม
ขอแต่เพิ่นรับเราสภาพครอบครัวเอื้อยไปซี้แหละทุกข์ยากไปซี้แหละเรือนชานบ้านบ่นี่ก็บ่แล้ว
คันว่าแบบว่าคบกันนี่ มีแต่ให้เพิ่นได้มาอยู่นำเนาะ
แม่น
คันว่าเฮาสิคันว่าเพิ่นให้เอื้อยไปอยู่ฝั่งไทยนำมันก็สิไปอยู่บ่สมมุติว่ามีนี่
ก็ยังยังตอบไม่ได้เรื่องนั้นเพราะว่าเอื้อย
อืม
ลูกยังบ่มีครอบครัวจักคนเดะ
อ๋อเฮาก็บ่กล้าปะเนาะเพราะว่าลูกสามคนบัดยังโสดเบิดทุกคนเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แม่นเพิ่นยังเป็นห่วงลูกเพิ่นอยู่เด้
อย่างน้อยก็ต้องให้มีผู้เป็นหลักเป็นแหล่งก่อนเนาะ
แม่น แม่น
คันว่าแม่ไปเอาผัวใหม่นี่ไปฝั่งไทยนำนี่จักลูกสิอยู่จั่งใดเนาะ
แม่น
ย้านลูกเพิ่นแตกแยก อืม ถ้าว่าเป็นผู้บ่าวแบบหาเงินหาคำบ่เก่งก็ขอแต่ดุมั่นขยันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เป็นก็ขอแต่หาเงินเป็นเนาะ
แม่น
แบบว่าบ่อยู่ซื่อๆ
ก็คือสิบ่มีไผอยู่ซื่อๆดอกเนาะเอ้ยเนาะเพราะว่าไผก็หาใส่ปากใส่ท้องเนาะ เพิ่นก็หนุ่มไทยหนุ่มลาวก็ มีผู้ลูกมันอยู่
ถูกได้เออถูกได้ครอบครัวเอ้ยนะ
อืม เรือนครัวยังบ่แล้วบ่เอ้ย
ยังยัง
อืม
ลูกชายก็ เพิ่นก็สิสร้างครอบสร้างโขและแฮงบ่มีไผยืน
อ๋อ
อืม
เพิ่นสิสร้างครอบครัวแล้ว
ลูกชายก็สิสิสร้างโขแล้วไปอยู่นำไปสู่เขา
อืม
อ๋อ
เดือนสิบเอ็ดออกพรรษานี่แหละ
อ๋อสิไปสู่ขอเขา
ลูกชายนะ แม่น
อืม
แล้วก็บ่มีไผได้บัดนี้นะ
อ๋อปกตินี่ลูกชายบ่เป็นคนยืนคนหยังหาเงินหา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
มีแต่ลูกชายได้
คำ แล้วก็ลูกชายพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
ซอย แม่น
ถ้าว่าลูกชายไปอยู่นำเมียแล้วนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิบ่มีคนเนาะ
บ่มีไผบ่มีคนแล้ว
อืมคือเฮ็ดนาแต่ละปีนี่เคยจ้างรถไถบ่หรือว่าไถเอง
ไถเองลูกชายแต่เพิ่นยังน้อยก็แต่เพิ่นยังน้อยนั่นก็ลุง
อ๋อมีรถไถแล้วเนาะ
ไถนะ
อืมแต่ว่ารถไถเป็นของเอื้อยบ่
เอ้ยเราก็ซื้อรถไถเขาเราก็ได้สามสามปีนี้สี่ปีนี้
อืม ถ้าว่าลูกชายเอาเมียแล้วก็ยากคนไถอยู่เนาะ
ยาก
คันว่าจ้างเอาก็ยามไร่ยามนาก็ยากยากอยู่เนาะเอื้อย
ยาก
อืมแต่ว่าส่วนทางลูกสาวนี่ก็ยังโสดยังบ่มีผู้บ่าวมาลมเลยบ่เอื้อย
บ่มีไผเลย
อืม
บ่เห็นเขาเห่ามามีเห็นพี่เลยเฮามานี่เพิ่น
อืม
หักลูกสาวคือว่าแหละอายุมันก็แก่แล้วเนาะลูกสาวกก ลูกสาวผัดมักไปกินเหล้ากินเบียร์อยู่หั่นอยู่นี่เขารู้จักทางไป
อืม
บ่ค่อยสิอยู่
เพิ่นบัดเข้าสังคมมักลิ้นมักดิ้นเนาะ
แม่น
เพิ่นก็อาจสิมีของเพิ่นอยู่หั้นแหละเนาะ เพิ่นก็เป็นวัยรุ่น
จังว่านี่แหละแม่ก็มีหัว
เพิ่นอาจจะมีอยู่แต่เพิ่นยังแบบว่ายังอยากดิ้นก่อนเนาะ
แม่น
แต่ทางผู้เป็นแม่บัดเครียดอยากแบบว่าอยากเป็นครอบเป็นครัวอยาก อยู่เนาะเพราะว่าเราเป็นเสาหลักแม่นบ่
อืม แม่น
ทางลูกเพิ่นก็ยังสิยังบ่คิดหยังมีแต่อยากดิ้นไปก่อนเนาะ แต่ผู้แม่เป็นห่วงเรือนซานไร่นาตากล้าเนาะย้านบ่มีผู้นำพาแม่นบ่เอ่ย
แม่น แม่นแหละ
อืม
คันบ่มีบ่เห็นแม่แล้วก็จักสิแนวเลยแหละ เขาเขาเขาอันยังโสดเด้เนาะเขาบ่มีครอบครัว
แม่น
เนาะฟังเอาเด้อหนุ่มๆนะทางเอื้อยจันทร์เพิ่นก็อยากมีผู้มา
ย้านย้านไม่ได้เอ็ดฮอดนาคันได้เพิ่นคันลูกชายนี้ลูกชายไป
ซอยเฮ็ดซอยสร้างว่าซั่นซะ
อ๋อ
เอาละทางสิติดต่ออันถ้าหนุ่มๆสิติดต่อได้ทางใดซะเอื้อยมีเฟซอยู่บ่
มีอยู่
โอ้ชื่อเฟซว่าแนวใดเนาะ
จันทร์ราชบุตร
ภาษาไทยบ่
แม่น
จันราชบุตร
แม่น
โอ้ ฟังเอาเด้อหนุ่มๆเนาะชื่อเฟซสาวจันจันราชบุตรว่าซั่น
แม่นเพราะว่าเห็นผู้บ่าวฝั่งไทยอายุหกสิบแปดเพิ่นก็ทักเข้ามาหลายเนาะอยากได้สาวอายุใหญ่ประมาณสี่ห้าสิบส่ำรุ่นเอื้อยนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นก็ สิได้รับราชการแล้วเพิ่นก็รับราชการปีนี้เนาะเพิ่นก็ให้
อ๋อ
เพิ่นอยากได้เมียลาวเพิ่นว่าเนาะ
แต่ว่าจะว่าสิมาอยู่นำเอื้อยก็บ่ฮู้เลยเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ไปป่าเฮือนเพิ่นบ่ได้
แม่น ถ้าว่าฮักเพิ่นนี่ต้องแบบว่าคุยอาการร่วมกันแล้วก็ ว่าไผสิไปอยู่พุ่นไผสิมาอยู่พี่ก็ มีแต่ สองคนคุยกันเอาเองเนาะ
แม่น
หักสิมีหักข้ามโขงอยู่บ่เนาะ ได้เที่ยวไปเที่ยวมานี่ก็มาจอบบ้านจอบเมือง
ไปแบบว่า
ก็ไปอีก
บ่ต้องไปอยู่ประจำเนาะกะว่าเป็นเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วก็มายามบ้านแน่อยู่พุ่นแน่อยู่พี่แน่เนาะเอื้อย
ได้คันแบบนั้นน่ะได้
อืมเพราะว่าเราบ่ได้แบบว่าไปแล้วปะเฮือนปะซานปิดไว้เลยเนาะ
แม่น
ไปไปมามาซ้ำก็เราไปเที่ยวไปยามนี่เนาะ
แม่น
แม่นก็บ่ติเอื้อยเด้เนาะมาเบิ่งเฮือนชานเพิ่นก็ได้
แม่เนาะเพราะว่าเคยอยู่เฮือนอยู่ซ่านค่ะสิไปก็คิดฮอดเนาะเอื้อย
แม่น มันมีได้ที่เหลือเด้มีแต่ สำว่าลูกกะ <coughs> ค่ำเขาจังเฮ็ดเหิน
อืมเพราะว่าแต่ละคนก็มีหน้าที่เนาะ
แม่นลูกชายเพิ่นก็อยู่นาเพิ่นก็นอนนา
โอ้หน้าเอื้อยนี่ไกลบ่
ไกล
โอ
ไกลอยู่หลักหนึ่ง
้ เพิ่นอยู่หน้าอยู่กับไผคนเดียว
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเด่นเพิ่นเพิ่น้เลี้ยงโง่เพิ่นโง่เพิ่นเจ็ดโตอยู่น่ะ
โอ เพิ่นก็จบเนาะบ่มีลูกมีเมียก็นอนไร่นอนนาผู้เดียว
แม่น
โอ้แต่ว่าเดือนสิบเอ็ดออกพรรษานี่สิไปสู่ขอเมียให้เพิ่น
แม่น
อืม
คนบ้านเดียวกันบ่เอ้ย
คนเซโน
โอ้คนเซโนเนาะ
อยู่ก็อยู่แบบ ปอกๆแป๊กๆอยู่เฮือนอยู่ซ่านสิแลเนาะเอื้อยเนาะบ่มีไผเนาะ
แม่นเหงาอยู่ก็เหงา
เงียบเนาะเอ้ยเนาะแถวหมู่นี่เนาะ
เงียบ
หรือว่าเป็นเพราะยามหน้าบ่หรือว่ายามยามแล้งคือกันบ่
ยาม ยามเลิกกะมันเงียบ
โอ
โอ
แถว้แถวนี้เงียบนี่คือแถวทางนะ
เงียบแบบนี้เนาะ
อืมเนาะ
คึกคักแถวไหนนี่เงียบ
โอ้เพราะว่าแถวทางมันถนนใหญ่เนาะ
แม่น แต่แถวนี้นะเงียบอีหลี
คือ
ยามยามแล้งให้เงียบ
อืม
ยามน้ำให้เงียบ
คือเอื้อยนี่ก็ถ้าเอื้อยนี่ก็สิอยู่แต่ในเรือนหรือว่าไปย้ายงัวย้ายหยังบ่แบบนี้
ไปเลี้ยงโง่มื้อนี้หาไม่ได้ไปลูกสาวเอาไปเลี้ยงเอง
โอ
เอาไป้ผูกไว้โง่เพิ่นเองได้โง่ลูกสาวกกนี่
ก็คือบ่ได้ไปไสก็มีแต่นอนอยู่ในเรือน
นอนอยู่ในเฮือน
ถ้าสิไปหลิ้นนำหมู่ก็จักสิไปไสเนาะ
มันมีคอยสิมีพี่เหรอ
เงียบ โอ้
คันว่าเพิ่นหมู่รุ่นราวคราวเดียวกับเขาก็มีครอบครัวไว้
ครับแม่นเนาะเพิ่นก็มีครอบครัวแหละเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหันเฮ็ดนี่นำลูกนำผัวเพิ่นได้เนาะ
แม่น
โอ้ เนาะ
ก็อยู่คนเดียวไปคนเดียว
อืมก็เหงาแหล้วเนาะอยู่ผู้เดียว
บ่มีรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ถ้าว่ามีลูกมีหลานเด็กน้อยอยู่นำก็ยังว่าสิบ่เหงา
โอ้สะพอเอื้อยเพิ่นจังเปิดใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็
แม่น
อยู่ผู้เดียวเพิ่น
เหงาอีหลีอยู่ผู้เดียวเหงา
เพิ่นก็ได้เหงา
ถ้าว่ามีผู้บ่าวแอดมาก็รับอยู่บ่เอื้อยแบบว่าเคยแอดมานี่
ครับ
โอ้
ครับ
รับเบิดแหละเนาะ
แม่น
คุยไปก่อนลมกันก่อนจั่งใดก็ ใช่ละเอื้อยขอเบิ่งเฟซได้บ่บางเทื่อย้านเพิ่นเพิ่นพิมพ์หาบัดขึ้นจันทร์อื่นหั้นน่ะ
ก็มีเป็นไปเลยได้เอ็ดเอาเลย
อืม
<laughs> มีข่อยสิอันนั้นถนัดทางนี้ได้
อ๋อแบบว่าดิ้นได้เล็กน้อยเนาะ
สายตาเอื้อยเพิ่นก็ยังดีเนาะบางคนอายุซำเอื้อยนี่ว่าบ่เห็นเด้
แม่น
โอ้นี่เนาะพี่น้องจัน จันลาดสบุตรโอ้
โอ้เบิ่งหาสาหร่าย
ชื่อเพิ่นเนาะ แอดมาเด้อผู้ว่าผู้แพ้วเนาะ
อ่ากล้องข่อยนี่เลยเนาะ
โอ้จันราชบุตร
โอ้เนาะพี่น้อง
ถ้าว่าผู้บ่าวผู้แพ้วว่าผู้บ่าวใหญ่เนาะผู้บ่าวน้อยบ่เอาเนาะเอาแต่ผู้บ่าวใหญ่
เนาะ ขอบอกขอบใจเอื้อยหลายๆเนาะที่เพิ่นเอาเฟซให้เบิ่ง
ผู้บ่าวใหญ่เนาะอยากจะโอ้ร่วมกับ อ่าสาวจันสบุตรเนาะหรือว่าเอ้ยจันเนาะก็ติดต่อหรือว่าแอดเข้ามาทางเฟซเพิ่นเนาะเพิ่นก็เหงาอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็คุยกันเอาก็คุยกันร่วมกันเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นจังใดกันเนาะ
แม่น ไม่ว่าสิปึ๊บปั๊บไปเล่นไปนั่นโลดกับบ่แม่นแน่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นมีแต่ร่วมกันไปก่อนเนาะ เบิ่งกันไปก่อนว่าคนเฮาสิเป็นจังใดก็เฮาก็ยังว่าบ่ด่วนสรุปว่า สิตีหันตีนี่เนาะมีแต่ไผทักมาก็ลงก่อนเนาะเอื้อย
แม่น คันบ่ติว่าทุกข์ว่ายาก
อืม ไปก็ทุกอย่างสำคัญแหน่ก็พออยู่พอกินแหละเนาะเอื้อยเนาะ คันว่าเพิ่นรับได้เนาะคันเพิ่นรับฐานะครอบครัวลูกเต้าเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าทางลูกเต้าเพิ่นก็ใหญ่เบิดแล้วล่ะเนาะบ่ให้อุ้มให้แบกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
กับแต่ละคนเพิ่นก็แบบอายุยี่สิบปลายปีแล้วขนาดลูกสาวหลาเพิ่นก็ยังยี่สิบสองเอื้อย
สาวปีลูกสาวหล้า
สาวปีเนาะโอ้แสดงว่าเอื้อยเพิ่นนี่เป็นโสดมาหลายปีเหลือเกินเนาะ เพิ่นก็พร้อมสร้างครอบครัวเนาะเอื้อยเนาะถ้าว่ามีผู้ฮักผู้จริงจังจริงใจเนาะ
โดย โดย
อืม มาก็สิรบกวนเวลาเอื้อยแหล้วเนาะ
แม่นเนาะคะก็รบกวนเวลาเอื้อยกลับมา
โดย
ก็สิให้ทางเอื้อยเพิ่นไปพักผ่อนแล้วเนาะแต่ว่า
ดุนพอสมควรเนาะ สลาย อืมก็ขอบอกขอบใจทั้งเอื้อยเด้อเนาะที่นั่งเสียเวลา
โดย
แม่นที่เสียเวลามานั่งนำเนาะ
อ๋อแม่น
ก็ขอให้เอื้อยเพิ่นเจอฮักแท้
อันสลายเอาเงินให้เอื้อยเพิ่น
ก็ขอให้เอื้อยเพิ่นเจอฮักแท้
อัน
โดยขอบใจเด้
เนาะ
ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ
อ โดยโดยโดย
ขอให้เพิ่นหายเหงาเนาะ
แม่นหรือว่าเพิ่นสิซื้อบัตรเติมเงินก็แล้วแต่เพิ่นเนาะแต่ว่าหนุ่มๆเพิ่นโทรมาเพิ่นก็สิมีเงินของเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
โดย
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็ลูก
ขอบใจหลาย
โดยขอบใจคือการเอื้อย
ๆโดยโดย
อืม
โดยครับก่อนเด้อสบายดีเอื้อย
โดย
สบายดีเอื้อย
โดยโดย
มื้อหน้าเพิ่นได้สิมาดิดน้ำใหม่
โดยโดย
เนาะสลาย โอ้เนาะเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เพื่อนเก่าเอื้อยจันแต่เพิ่นอยู่กับผัวเพิ่นเนาะโอ้ยบ่ได้ยินก็ขึ้นบ่ได้ ต้นดอกไม้เพิ่น อืมเนาะ โอ้ผู้เพิ่นก็ยังบ่ได้เอาลงในสาลายพุ่น ผู้เพิ่นกับผัวเพิ่นตะกี้เนาะ พี่น้องเอ้ยสว่างก็ บ่ได้ขึ้นเนาะบ่ได้ขึ้นแต่เฮือนเพิ่น สาวจันนี่ก็เพิ่นก็งามนะเพิ่นพี่น้อง ขนาดรุ่นน้องรุ่นลูกเพิ่นก็ยังมักเพิ่นเนาะ เพิ่นก็บ่บ่คุยนำเนาะเพิ่นว่าเพิ่นนับถือแบบลูกเนาะเพิ่นก็ สิคุยนำแต่บ่าวรุ่นใหญ่เนาะรุ่น ซ้ำกันกับเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ พี่น้องนี่เฮือนเก่าเพิ่นแม่พี่น้องเอ้ย นั่นคือเฮือน เฮือนใหม่เพิ่นเนาะที่ว่าผัวเพิ่นเสียแล้วเพิ่นก็หาเงินหาทองก็มาสร้างมาได้ซ้ำนี้แต่ก็ยังบ่แล้วเนาะสีก็ยังบ่ได้ทา กระเบื้องก็ยังบ่ได้ติดเนาะ บ้านเอาสิเอิ้นว่ากะโลเห็นบ่พี่พ่อแม่พี่น้อง อืม ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องชาวางกา สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาหับชมคลิปสว่างแต่ต้น จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้กับมีอย่างไร สว่างขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ